ด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากร่วมกับตำรวจภูธรแม่สอดทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบสี่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้นำชุมชนจับกลุ่มนายจ่อซออูและเด็กชายวัย สิบสาม ปีซึ่งเป็นชาวเมียนมาอาศัยอยู่บริเวณเกาะกลางแม่น้ำเมยขณะลาดตระเวนตรวจตราในพื้นที่บ้านริมเมยหมู่สองตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพบทั้งสองคนท่าทางมีพิรุธจึงควบคุมตัวมาสอบถามจากนั้นได้สนธิกำลังเข้าไปตรวจสอบภายในไร่ข้าวโพด นายเจาะซออูสารภาพว่ามีชาวโรฮิงญาสิบคนเป็นชายห้าคนและหญิงห้าคนหลบซ่อนอยู่ภายในเจ้าหน้าที่พยายามขยายผลเพื่อจับกลุ่มกลุ่มขบวนการขนย้ายแรงงานแต่รถที่จะมารับตัวไหวตัวทันก็คือไม่มาตามนัด ด้านหนึ่งในชาวโรฮิงญาที่ถูกจับกลุ่มก็สารภาพนะคะว่าจะเข้าไปหางานทำในพื้นที่ประเทศไทยส่วนใหญ่เดินทางมาจากรัฐยะไข่ประเทศเมียนมาเสียค่านำพาคนละ สามหมื่นห้าพัน บาทโดยมีผู้นำพาสองคนพาลักลอบเดินข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติเข้ามาหลบซ่อนตัวแต่ด้วยความหิวโหยค่ะจึงประสานให้นายเจาะซออูนำอาหารมาส่งระหว่างรอรถมารับ เจ้าหน้าที่จึงได้ใช้ชุดตรวจ เอ ที เค ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า พบว่าทั้งหมดผลตรวจออกมาเป็นลบจึงนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรแม่สอดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป